คลิปนี้พามาทำมินิสปริงเกอร์แบบขาปักแบบนี้กันค่ะ หลายคนอยากรู้นะคะว่ามีวิธีการอย่างไร เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องเลือกสายไมโครค่ะ ซึ่งสายไมโครนะคะจะเป็นสายที่เรานำมาใช้ในการส่งน้ำนะคะ สายไมโครจะเป็นสายขนาดเล็กนะคะ ขนาดนะคะก็มีอยู่หลายขนาดด้วยกัน แต่ขนาดที่เรานิยมใช้นะคะ ก็จะเป็นขนาด5/7 มิลนะคะ โดยในท้องตลาดทั่วไปนะคะ สายไมโครก็จะมีอยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็คือสายไมโคร PE และก็ไมโคร PVC ซึ่งไมโคร PE และ PVC เนี่ยคุณภาพนะคะ แล้วก็ลักษณะเนี่ยมันจะต่างกันนะคะ ซึ่งสายไมโคร PE นะคะ จะมีลักษณะยืดหยุ่นกว่านะคะ ก็คือท่อจะนุ่มนิ่มกว่า ส่วนสายไมโคร PVC นะคะเขาก็จะเป็นลักษณะแข็งกว่านะคะ เวลาไปเสียบเนี่ยเขาจะแบบขึ้นรูปอยู่คงรูปอย่างนั้น ซึ่งที่เรานิยมก็จะเป็นสายไมโคร PE ค่ะ